โอเคสำหรับท่านที่หลงเข้ามาในช่องนี้ครับ ถึงแม้เป็นช่องที่ไม่ดังแต่ผมก็แค่อยากอัดเกม Cookie Run ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นได้ชัดว่าผมไม่สังเกตดีๆหรอกเห็นเลยแหละผมนั่นผ่านมา2ด่านแล้ว ก็ผมจะไม่เล่นกลับไปนะโอเคนะผมจะเล่น stage 3เลยนะ Cookie Run คุกกี้ผู้กล้าหาคุกกี้ที่ดูเหมือนเก่งที่สุด ก็จะเก่งที่สุดแหละเพราะมันเป็นคุกกี้ตัวแรก น่าจะเป็นคุกกี้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะคุกกี้ตัวแรกตัวเนี้ย เพราะมันผ่านอะไรมาหลายอย่าง ผมเชื่อเดี๋ยวมันก็เก่งเองเดี๋ยวมันก็เก่งขั้นเทพเองโอเค level up โอเคเชื่อ โอเค กู อ่ะเล่นไปไม่มดไปแล้วตอนนี้แหละทางสะดวก เลือดยังเยอะ โอเคเก็บเยลลี่ประมาณไม่อาจ แม่เหล็ก จะเก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเลยไปนึง คือผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ Cookie Run เนี่ย คนที่แบบว่าเล่นไม่เก่งเลย คือถ้าเกิดเล่นนานๆจะตาลาย ประมาณ2 ล้าน เก็บเยลลี่รูปหมี เป็น รูปหมีสีเหลือง80กระโดด ปั๊บ ชื่อ สไลด์ อ๋อ โอเค มันก็ดูง่ายนะสำหรับ stage 3เก็บไปอู้นี่มันเพิ่มเลือด เลือดมันเยอะโหขนาดได้ขอเยอะๆได้ไหม โอเคเอาเยลลี่มา ส่งเยลลี่มึงมา โอ้เจ็บ หัวกระแทก อะไรเนี่ยโอ้ยวันพันแมน โอ้อดได้กองเวทเลย นี่กระโดดกระโดด โอเคสำเร็จ ก็3ดาวเต็มนะ โอเคยืนยัน โอเคแต่ ขาสั้นๆตรงนั้นใช่ขาคุกกี้ไหมเราไปช่วยกันดึงมากัน หนักจัง อีกนิดเดียว ในที่สุดก็หลุดออกไปแล้ว นั่นมัน เจ็บก้นจังคุกกี้ตัวนั้นคือใครโอ้ซอมบี้โอ้บลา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 ใครจะอ่านเนื้อเรื่องก็ โอเคคุณเชิญอ่านไปได้เลยตอนนี้ โอเคนะ โอเค มา เก็บได้เหรียญเยอะมากเลย โอ้โหพลาดแค่เพชร อดได้เพชร อยากรวย มา ไปดูที่แพทหรือคุกกี้ผู้กล้าหาญ กล้าหาญจริงๆเจ็บแล้วไม่มีความรู้สึก เจ็บแล้วแม่งไปทำหน้าหวาดกลัวได้เลย เดี๋ยวไปอัพเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวไปอัพอยู่ๆอ่ะอยู่ๆอ่ะไม่ใช่รัวๆเมื่อกี้เหมือนเราได้สมบัติแล้วเอาตัวเราผมเป็นผู้เล่นคุกกี้รันกับ กี้รันเหมือนกันนั่นแหละแต่คราวนี้ เพิ่งโหลดมาก็ คือโทรศัพท์แต่ก่อนเนี่ยผมก็เล่น Cookie Run เล่นตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีโหมดในเรื่องเลยนะครับ ผมยังอายุแค่12นะเนี่ยเฮ้ย11ดิ ผมอายุแค่11นะเนี่ย ยัง โอเค ไปที่ stage 4โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นจนกว่าจะถึง stage 5แล้วกันนะ stage 5ผมค่อยจะตัดไปเลย ใน stage 5ผมค่อยจะ ปิดคลิป ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนุกก็ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยโอ้ยมันอัพรัวๆเลยด้วยว่ะ รวยแต้มรวยแต้มรวยแต้ม มาเก็บเข้าไป เอาของช็อกโกแลตมาเอ้ยนี่มันตัวอะไรวะ มันเหมือนเยลลี่ป่ะ ไม่รู้แต่มีหนาม หนามน่าจะทำมาจากมัสเมลโล่ กระโดดไปแล้วกัน นี่คือจากรู้จะเลยลูกอมที่มันติดอะไรเนี่ย <laughs> ลูกอมติดน้ำหนองเหรอ ไม่เอาดิลูกน้ำหนองไม่ใช่สีเขียว ลูกอมติด คิดไม่ออก ติดรากหรือติดเยื่อ ติดเชื้อซอมบี้แบบติดกับเพอเนี่ย ติดกับมโนไปไกลเลย แต่น่าจะเป็นนี่ เป็นเยลลี่ที่ มีพืช คิดได้แค่นั้นแหละ ครับ กระโดดไปดีกว่า เฮ้ยนั่นมันแม่เหล็กแม่เหล็กเอ้ย แม่เหล็กโอเคใกล้ถึงเส้นชัยแล้วกระโดดดีกว่า โอเคก็มาเก็บแต้มกล่องเวทมนต์แล้วกันนะ เฮ้ยเกือบไม่ได้ โอเคได้กล่องเวทมนต์ V เก็บกล่องเวทมนต์ IV ให้ได้เลย โอ้กล่องเวทมนต์ IV โอเคก็สไลด์ไปอยากรู้จริงเลยมันสไลด์ขนาดนี้ได้ยังไง อยากรู้จริงเลยมันสไลด์แบบนี้ไปที่ไหนไหนได้ไงวะเนี่ย กลับไปที่สตรีท โอเคสำหรับคนที่อ่านเนื้อเรื่องก็ ผมจะเงียบแล้วผมก็จะ ครั้งนี้ผมจะไม่อ่านให้นะ แต่คุณอ่านเอง อ๋อ มันคือหนอนเยลลี่ โอเค หมวดเรื่อง โอเค โอ้โห ได้มาเยอะแยะเลย ทีดานั้นเจ็บ แต่ทีดานี้ไม่เจ็บ โอเค ได้ของเยอะเลย คือตอน โอ้โห เศษ5 ความยากพื้นฐาน บูมแบบไม่ต้องเหลียวหลัง ใครจะไปหันหลังวะ เพราะเกมนี้มันหันหลังไม่ได้ โอเค เหรียญใหญ่ เหรียญเงิน โอเค เหรียญทองและเหรียญทองใหญ่ เก็บเหรียญทองแดงแล้ว โอเค กระโดด เก็บเหรียญทองแดง เอ้ย ไม่ใช่ เหรียญเงิน เพลงเพราะจริงๆ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์แบบ แต่ก็ช่างแหละ เพราะผมไม่รู้ โอเคนะ โอเค กระโดดไป กระโดดข้ามไป ผู้เหรียญทองใหญ่ๆ เดี๋ยวภาพมันจะเก็บเหรียญทอง เหรียญเงิน 500 แต่ทำไมเก็บเหรียญทอง เก็บเหรียญทองอันใหญ่ได้ด้วยวะ ก็ไม่รู้ นี่อะไร อ๋อ ตัวใหญ่ เก็บเลือดดีกว่า นี่ อยากให้มีเลือดอย่างนี้ตอดกันเลย อยากให้มีไอ้ที่เพิ่มเลือดเยอะๆเลย จะได้แบบว่าอมตะ โอเค อุ้ย เกือบโดน นี่มันลาย อ๋อ ทำให้กลายเป็นเหรียญ โอ้ แบบนี้ก็รวยดิ คนรวย รวยอะไรๆ มีแค่888ก็ทำได้แค่เก็บกล่องเวทวน เก็บเหรียญเงิน2 ล้าน คะแนน โอ้โห โอเค แต่ไหนเหรียญเงิน อ๋อ อ๋อ โอเคก็เก็บไป อ่ะ ปั๊ม ปั๊มไป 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 โอ้ สไลด์ อยากรู้จริงๆเลยมันสไลด์แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยปะเนี่ย มันสไลด์แบบนี้ไปตลอดกาลได้เลยเหรอ โอ้โห ใครจะไปรู้มันเก่งขนาดนี้ 3 ดาวครบ 3 ดาว โอเคสำหรับคนที่อ่านเนื้อเรื่องก็อ่านเอง โอเค ได้เงินมาโคตรเยอะ รวยแล้วปะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ อะไรอีกเนี่ย อ๋อ เอ้า บังคับกันเฉยเลย อะ อะไร เออ งั้นผมขอปิดคลิป